สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินข้าวเที่ยงกันนะคะ อันนี้คือแกงเนื้อ แต่ว่าไม่ได้กิน แต่เด็กๆก็จะมากลับมากิน มียำมะม่วง นี่ค่ะ ยำมะม่วง ใส่ มะพร้าวคั่ว แล้วก็ใส่ แบบกุ้ง กุ้งแห้งค่ะ แล้วก็มี น่าจะเป็น แล้วก็ ปลาทู มีแกงส้ม นี่ค่ะ แกงสับปะรด มองเห็นไหม นี่ แล้วก็ปลา นี่ค่ะ ปลา นี่ นี่ ชิ้นใหญ่ๆ ปลากระพงขาว นี่ค่ะ ปลาชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็ นี่นี่นี่ แล้วก็มีแกงจืด แกงจืด นี่ แกงจืดกระดูกหมู แล้วก็หมูสามชั้น นี่นะคะ แล้วก็มีปลากุเลาค่ะ ปลากุเลา ปลากุเลาทอด นี่ นี่ นี่ดูมะ มะนาว มะนาวเลมอนนะคะ เก็บมา สุกแล้ว เดี๋ยวนะวางก่อน แล้วก็มี อันนี้คือผลไม้ ผลไม้ แบบบ้านๆค่ะ เป็นผลไม้ ลูกตะขบป่า นี่ รู้จักไหม ที่มันเป็นต้นมันจะเป็นหนามๆนะคะ นี่ค่ะ ลูกตะขบ ต้นลูกตะขบป่า เดี๋ยวนะวางก่อนนะ ลูกใหญ่ๆ นี่ค่ะ แล้วก็มีมะขามเมื่อเช้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ มะขามยักษ์ มะขามยักษ์ ใครอยากกินกับน้ำปลาหวานมั่ง นี่ นี่ค่ะ ใส่กะปิก็ได้น้ำลายไหลเลย นี่ค่ะ เรากินนี่กันค่ะ อันนี้ของชอบเลย ยำมะม่วง ยำมะม่วง อร่อยมากๆ นี่ค่ะ กินเลย นี่ค่ะ หลังบ้าน อืม ตากผ้าอยู่ บางทีซักผ้าแล้ว อืม อืม นี่ค่ะ เรามานั่งกินหน้า หน้าห้องครัวนะคะ เราไม่นั่งโต๊ะค่ะ เรามานั่ง <laughs> เรามานั่งตรงหน้าหลัง นี่ค่ะ ตรงหน้าบ้านค่ะ นั่งตรง หน้าครัวค่ะ เราไม่นั่งโต๊ะกินข้าวค่ะ อืม แกง อร่อยมากๆ แกงปลากระพงดูนะคะเนื้อปลา อร่อยมาก มียอดมะพร้าวอ่อน มีสับปะรด เอากินสับปะรดก่อน แล้วก็มีมะเขือ สามอย่าง นี่ค่ะดูปลา อ้อมีมันด้วย บ้าน บ้านเราเรียกมันขี้หนูนะคะ นี่ค่ะ ใส่มันขี้หนูด้วย ภาคใต้ แต่ที่อื่นจะไม่มีนะคะ นี่ แล้วก็มีสตอค่ะ นี่ มีสตอด้วย นี่ค่ะ เอากินก่อน นี่ค่ะ มีสตอ มีมันขี้หนู โอ้ย อร่อยมาก เขาจะเรียกแกงสมลม หรือแกงรวม รวมผัก นี่ก็คือผักหลายๆอย่างนะคะ นี่สตอ ไม่มีที่ไหนแกงเหมือนภาคใต้ นี่ค่ะ กินเลย ก็จะมีเสียงนิดหน่อยนะ เพราะว่าน้าข้างบ้านเขาทำเฟอร์นิเจอร์นะคะ เขามีอาชีพทำเฟอร์นิเจอร์รับจ้าง ทำทุกวัน เป็นรายได้ค่ะ หารายได้อยู่ที่บ้านนะคะ นี่ อืม อร่อย อืม อร่อยมาก แกงส้มต้องกินกับปลากุเลา อืม ปลากุเลาต้องใช้มือ อืม อร่อย แกงส้มกินกับปลาเค็ม นี่ปลากุเลานะคะ อืม เค็ม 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 ต้องเอาไปผัด ผัดคะน้า อันนี้ดีกว่า อันนี้ปลาเด็ดเดียว ปลาเด็ดเดียวดีกว่า อืม ปลาเด็ดเดียว ปลากุเลา จะเค็มๆหน่อย มาชิมก่อน จะมีเค็มนิดๆ ต้องผัดปลาเค็มเลย เดี๋ยวกินกับข้าวต้มอร่อยมาก อืม สตอ มะนาวยักษ์ แกงจืด อืม แกงจืดกระดูกหมู ใส่เห็ดด้วย ยายเล็กไม่กินหมูยายเล็กกินผัก นี่ค่ะ อ่ะ ยายเล็กไม่กินหมูแต่ยายเล็กจะกินปลาค่ะ อันนี้ไม่เค็มแดดเดียว อร่อยมาก เช็ดมือ กินปลาค่ะ นี่นะคะ กินปลาเลยหนึ่งชิ้นใหญ่ หนึ่งชิ้นใหญ่ อืม อร่อย หวาน เนื้อปลาหวานหวานปลาปลากระพงสด ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ก้างใหญ่ อืม อร่อย กินเล่นๆ อร่อยมาก กิน อันนี้กินเปล่าๆก็ได้ค่ะ ไม่ต้องกินข้าวก็ได้กินอันนี้ โอเค เจ๊เล็กกินต่อก่อนนะคะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย